สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับที่กำลังรับชมรายการของเราอยู่ตอนนี้ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการสาระน่ารู้กับศาลปกครองเพชรบุรีนะครับรายการดีๆที่จะนำสาระน่ารู้และคดีปกครองต่างๆมาเล่าให้กับท่านผู้ชมได้ฟังกันนะครับสำหรับวันนี้ก็อยู่กับพวกเราเช่นเคยนะครับผู้ดำเนินรายการกับผมนายเธียรพงศ์บุญทองพี่ต้นตาลครับ
ครับ
แล้วก็
ผมนายสันพงศ์ธีริกรทับทองครับ
<laughs> ครับผม
พนักงานคดีปกครองชำนาญการพิเศษครับก็เช่นเคยครับ
ครับผม
ได้ร่วมพูดคุยกับพี่ต้นตาแล้วก็ท่านผู้ฟังนะครับได้นำสาระน่ารู้เกี่ยวกับคำพิพากษาหรืออุทาหรณ์ของศาล เกี่ยวกับคดีปกครองนะครับ
ครับ
ที่เป็นแนวทางในการใช้ชีวิตหรือบรรทัดฐานในการปฏิบัติของหน่วยงานมาเล่าสู่กันฟังนะครับเป็น เรื่องง่ายๆนะครับใกล้ๆตัวนะครับก็อยากจะให้ท่านผู้ฟังนะครับที่รับฟังอยู่ในช่องนี้ก็จะเพิ่งเปลี่ยนช่องไปนะครับก็จะได้ฟังกันต่อไปว่าเรื่องนี้วันนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่องการเหตุเดือดร้อนรำคาญจากการจอดรถหน้าบ้านนะครับจริงๆเราก็พูดมาหลายครั้งแล้วว่าเกี่ยวกับเรื่องเหตุเดือดร้อนรำคาญหลายอื่นอย่าง
ครับ เจอบ่อยนะครับคดีแนวนี้เรื่องเหตุเดือดร้อนความรำคาญ
ใช่ ตอนนี้ก็เราก็เกริ่นโจหัวไว้ก่อนว่าเราจะพูดเรื่องนี้ก็ท่านผู้ฟังที่เปิดช่องนี้อยู่ก็อย่าเพิ่งเปลี่ยนไปไหนนะครับก็มาฟังกันดูว่าเอ๊ะอย่างนี้เราเป็นผู้เดือดร้อนรำคาญอย่างเงี้ยเราจะต้องทำอย่างไรนะครับ
ครับ ครับ ครับผม
เราจะไปร้องศูนย์ดำรงธรรม หรือจะไปร้องเจ้าหน้าที่ของรัฐหรือว่าจะเรื่องนี้สามารถนำคดีมาฟ้องศาลปกครองได้
ครับ อืมครับผม
นะครับผมก็จะเป็นคำถามอยู่นะครับท่านผู้ฟังก็ลองเดี๋ยวมาฟังกันดูนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับแต่ว่าช่วงนี้เราก็
ครับผม ครับผม
สถานการณ์โควิดช่วงนี้นะครับ
<laughs> ใช่ครับ
ผมก็เริ่มรุนแรงในช่วงเดือนนี้นะครับเดือนสิงหาใช่ไหมครับเรา
ครับ เห็นว่าพวกเราก็ป้องกันกันเต็มที่เลยครับ <laughs> ใส่มาจัดเต็ม
สิงหาใช่ เราก็จัดเต็มเลยใส่ทั้งหน้ากากเฟสชิลนะครับผม
ครับผม
ก็เป็นมาตรการอย่างหนึ่งนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิดนะครับผม
ครับผม
เราก็ต้องป้องกันตัวเองแล้วก็ป้องกันสังคมด้วยนะครับท่าน
ครับ นับวันยิ่งกลายพันธุ์สายพันธุ์ใหม่มาเรื่อยๆครับพี่สุ
ใช่ ครับยิ่งกลายพันธุ์ไปก็ยิ่งป้องกันได้มากขึ้นก็ต้องรักษาเนื้อรักษาตัวกันให้ดีนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็เป็นห่วงกันจริงๆนะครับเพราะว่าก็ระบาดกันติดเชื้อกันวันๆหนึ่งก็ตก
ครับ ครับผม ครับ
20,000 กว่าแล้วก็เสียชีวิตกันก็ตอนนี้ก็ติด300แล้วนะครับพี่ต้นตาลนะครับผมเราในฐานะที่เป็นประชาชนคนไทยด้วยกันนะครับ
เพิ่มขึ้นทุกวันเลยครับ ครับ
ก็แสดงมีความเป็นห่วงนะครับผมทั้งผมเองด้วยแล้วก็พี่ต้นตาลนะครับผมก็มีความเป็นห่วงท่านที่เป็นผู้รับฟังอยู่
ครับ
ในช่องนี้ของเราอยู่นะครับผมก็ท่านก็โปรดระมัดระวังนะครับใช้ชีวิตอย่างปลอดภัยระมัดระวังนะครับผมก็
ครับ
ออกไปนอกบ้านเท่าที่จำเป็นนะครับเหมือนผมกับพี่ต้นตาลก็ตอนนี้ก็คือเราก็ใช้ชีวิตเท่าที่จำเป็นก็คือออกไปไหนเนี่ยเราก็ต้องคิดหน้าคิดหลังตรงไหนที่เป็นชุมชนคนเยอะๆแล้วก็มีโอกาสเสี่ยงเราก็จะไม่ไปนะครับผม
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับช่วงนี้นี่ก็มีพวก
ก็
Delivery ส่งอาหาร
ใช่ ใช่
ถ้าเกิดว่าอยู่บ้านก็ไม่ต้องกลัวอดอยู่แล้วก็สั่งมากินที่บ้านได้นะครับ
ใช่ครับ ครับก็ร่วมด้วยช่วยกันนะครับเราก็คาดหวังว่าสถานการณ์อย่างนี้มันจะผ่านพ้นไปโดยเร็วนะครับผมแล้วก็
ใช่ครับ อยู่กับเรามาเป็นปีแล้วครับโควิดเนี่ย
นะครับผม แล้วก็ทำให้การเสียชีวิตของประชาชนคนไทยจะน้อยลงแล้วก็จนกว่าจะไม่มีนะครับเราต้องร่วมด้วยช่วยกันนะครับผมก็
ครับ ครับ
การ ฟ้องคดีต่อศาลปกครองเพชรบุรีก็จริงๆแล้วก็ เรามีรายการที่ออกทางอะไรบ้างนะครับ
อ๋อได้นะครับก่อนที่เราจะไปเข้าอุทธรณ์คดีกันนะครับเราผมก็ขอฝาก Facebook แล้วก็ YouTube ช่องของรายการของเรานะครับให้ท่านผู้ฟังนะครับเพื่อที่จะรับชมรับฟังรายการของเราย้อนหลังเนี่ยก็สามารถเข้าไปได้นะครับก็สามารถ search เข้าไปหาได้นะครับที่ Facebook สำนักงานศาลปกครองเพชรบุรีเลยนะครับหรือว่าจะเป็นช่อง YouTube สำนักงานศาลปกครองเพชรบุรีได้เหมือนกันนะครับเข้าแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ดูคลิปย้อนหลังของเราก็สามารถคอมเมนต์มีคำถามอะไรก็สามารถถามกันได้นะครับข้างล่างก็จะมีพวกเรานี่แหละครับเข้าไปตอบกันให้ได้แล้วก็
ครับผม
มีข้อสงสัยอะไรก็ถ้าเกิดอยากจะโทรเข้ามาก็สามารถโทรเข้ามาได้เหมือนกันนะครับที่เบอร์ 032-709-400 นะครับหรือว่าจะเป็นสายด่วนฮอตไลน์ของเราที่เบอร์ 135 นะครับ
ครับผม
หรือว่าท่านไหนอยากจะมาที่ศาลของเรา ก็สามารถมาได้เหมือนกันนะครับที่เบอร์ สามารถมาได้เหมือนกันนะครับที่เลขที่ตั้ง 980/98 ถนนเพชรเกษมตำบลชะอำอำเภอชะอำ
ครับ ครับ
จังหวัดเพชรบุรีนะครับช่วงนี้มาก็จะทำตามมาตรการป้องกันโควิดเล็กน้อยนะครับ
ครับผม ใช่ครับ คือมาเองนี่ไม่มีเบอร์นะครับไม่ต้อง ถ้ามีเบอร์นี่คือเบอร์โทรนะครับ
ใช่ครับ
ถ้ามาเองนี่คือมาได้เลยนะครับตามเวลาราชการตามปกติเลยนะครับก็มาอย่างที่ศาลปกครองเพชรบุรีนะครับอยู่ที่สายในนะครับคืออยู่ประมาณกิโลเมตรที่200ได้ใช่ไหมครับตรงข้ามกับ
เป๊ะๆเลยครับตั้งอยู่ตั้งกิโลเมตร 200ครับ
โนโวเทลนะครับผม ท่านที่อยู่ใกล้ๆคือในจังหวัดเพชรบุรีหรือประจวบสมมติว่าขับเส้นในนี่ก็จะผ่านเห็นชัดเจนอยู่แล้วนะครับผมแต่ถ้าท่านที่อยู่ไกลๆก็อาจจะ
ครับผม
ไม่เห็นหน่อยแต่ว่าถ้าตั้ง GPS ก็น่าจะมาได้ถูกต้องนะครับผม
มาถูกครับ
ก็ ศาลก็เปิดทำการตามปกติ
ครับผม
ตามเวลาราชการนะครับก็ท่านที่สงสัยไม่อยากจะโทรศัพท์ก็มาเองได้ที่ศาลปกครองเพชรบุรีนะครับเจ้าหน้าที่ก็จะมีรอต้อนรับอยู่นะครับแต่ก็ทำตามมาตรการ
ครับผม <laughs> ใช่ครับ
ความปลอดภัยเกี่ยวกับโควิดหน่อยนะครับก็ไม่มากก็เหมือนปกติทั่วไปที่หน่วยงานอื่นเขาทำกันนะครับผมก็
ครับ ครับ
มาก็เจ้าหน้าที่ก็รอให้คำปรึกษาอยู่ถ้าท่านสงสัยประการใดนะครับก็ตรงนี้ก็เป็นการแจ้งไว้นะครับให้ท่านผู้ฟังได้รับทราบนะครับผมส่วนการฟ้องคดีเนี่ยก็ปัจจุบันก็เน้นหน่อยอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็ฟ้องคดีก็ฟ้องได้ด้วยตนเองถ้าท่านมาแล้วเห็นว่าจะฟ้องเลยก็ยื่นฟ้องได้ที่ศาลปกครองที่หน้าเคาน์เตอร์เลยนะครับผมยื่นฟ้องได้ตนเองก็คือแต่ท่านต้องเตรียมคำฟ้องคำขอ
ครับผม ด้านล่างครับ
คำฟ้องและเอกสารประกอบมาให้ครบถ้วนแล้วก็ถ่ายสำเนาเกี่ยวกับผู้ถูกฟ้องคดีที่ศาลจะต้องยื่นให้กับผู้ถูกฟ้องคดีเนี่ยให้ครบจำนวนชุดเหมือนกันนะครับผมตรงนี้ท่านก็ต้องถ้าจะยื่นฟ้องก็ต้องเตรียมมาให้ครบตรงนั้นนะครับผม
ครับผม ใช่ครับ
นะครับผม แต่อีกส่วนหนึ่งก็คือเวลายื่นฟ้องทางไปรษณีย์ลงทะเบียนก็ได้นะครับก็ถือว่าเป็นการยื่นฟ้องเมื่อ ได้ยื่นคำฟ้อง ต่อเจ้าพนักงานไปรษณีย์แล้วลงประทับตราวันที่เท่าไหร่ก็ถือว่านั้นเป็นการยื่นฟ้องคดีต่อศาลนะครับผม
ครับ ครับผม
แล้วอีกทางหนึ่งก็ยื่นฟ้องทางไปรษณีย์อิเล็กทรอนิกส์นะครับผมส่วนตรงนี้ต้องให้พี่ต้นตาลแนะนำสักหน่อยว่าจะดำเนินการอย่างไรเวลายื่นฟ้องทางไปรษณีย์อิเล็กทรอนิกส์นะครับผม
ครับผม ครับการฟ้องทางไปรษณีย์อิเล็กทรอนิกส์ครับก็มีง่ายๆขั้นตอนไม่เยอะมากครับพี่สุครับก็สามารถท่านเองนะครับสามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ของสำนักงานศาลปกครองได้เลยนะครับที่เว็บไซต์ admincourt.go.th นะครับเข้าไปก็มุมขวาบนนะครับก็จะมีไอคอนการฟ้องคดีอิเล็กทรอนิกส์ครับผม คลิกเข้าไปนะครับก็จะมีขั้นตอน
ครับ
ต่างๆนะครับเกี่ยวกับการสมัครเพื่อขอ username แล้วก็ password
ครับ
เพื่อจะล็อกอินแล้วก็จะเขียนคำฟ้องได้ในนั้นเลยนะครับ
ครับก็คือช่วงนี้ก็เหมือนที่บอกไว้ก็คือเป็นช่วงของโรคสถานการณ์โควิดร้ายแรงนะครับท่านที่มีความรู้ทางด้านอิเล็กทรอนิกส์
ครับผม ครับ
ก็ถ้าสะดวกฟ้องคดีทางอิเล็กทรอนิกส์ก็ทำตามกระบวนการและขั้นตอนที่พี่ต้นตาลบอกไว้ได้นะครับก็คือสะดวกท่านเองก็ไม่ต้องมาที่ศาลนะครับผม
ครับ ใช่ สะดวกและปลอดภัยนะ
ใช่ท่านยังที่บ้านนะครับผมเวลาท่านเขียนคำฟ้องอะไรทั้งหมดเนี่ยก็ จะมาที่ศาลนะครับผมศาลก็จะออกเป็นคดีหมายเลขดำไว้ให้ท่านได้นะครับทีนี้เวลายื่นคำขออย่างอื่นก็ยื่นมาทางระบบอิเล็กทรอนิกส์ได้หมดเลยนะครับผมส่วนเวลาทำคำ
ครับผม ครับผม
คัดค้านคำให้การอะไรเงี้ยส่วนกระบวนการพวกนี้ก็จะ เป็นทางอิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมดเลยนะครับในส่วนที่ท่านฟ้องเข้ามานะก็ถือว่าสะดวกแก่ท่านผู้ฟังที่จะใช้ช่องทางฟ้องคดีทางอิเล็กทรอนิกส์นี่นะครับผม
ครับ ครับผม คลิกปุ๊บเดียวถึงเลยรวดเร็ว
ใช่ใช่ใช่ครับ ก็ถือเป็นช่องทางนะครับในการฟ้องคดีต่อศาลนะครับท่านผู้ฟังทั้งหลายนะครับหากเดือดร้อนท่านมีเหตุเดือดร้อนเกี่ยวกับคดีปกครองนะครับผม
<laughs> ครับผม
ในวันนี้นะครับผมเราก็ เมื่อกี้พูดถึง เหตุเดือดร้อนรำคาญเกี่ยวกับการจอดรถขวางหน้าบ้านนะครับผม
ครับผม
ท่านผู้ฟัง ถ้าอยู่ในชุมชนที่เป็นหมู่บ้านจัดสรรที่บ้านติดกันนะครับผม
อืมครับผม
บางทีการจอดรถเนี่ยบางทีมันไม่พอนะครับผม่
ใช
หน้าบ้านท่านอาจจะมีรถ 2-3 คันนะครับพี่ต้นตาลนึกออกไหมก็คือรถยนต์นะครับรถมอเตอร์ไซค์ ก็อาจจะจอดหน้าบ้านได้นะครับผมพื้นที่หน้าบ้านถ้าเป็นทาวน์เฮาส์ทาวน์โฮมเนี่ยครับผมแต่ถ้ามีรถหลายคันเนี่ยท่านอาจจะจอดไม่ได้ท่านอาจจะคิดว่าเหลื่อมไปหน่อย
เหลื่อมล้ำไปบ้านข้างๆนิดนึง
เหลื่อมไปบ้านหน้าบ้านเพื่อนชาวบ้านที่อยู่ข้างๆสักหน่อยหนึ่งนะครับผมแต่การอยู่ด้วยกันเนี่ยต้องเคารพกันนะครับ
ครับผม ครับผม
ต้องให้เกียรติกันนะครับการที่ไปล่วงเกิดล่วงล้ำเขตหน้าบ้านเขาก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ต้อง
ครับผม
พึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันนะครับแต่เขาบอกว่าอย่ามาจอดหน้าบ้านฉันอย่างเงี้ย
ครับผม
เราก็ต้องเคารพสิทธิ์ของเขานะครับเพราะว่าเราจะได้อยู่กันอย่าง
ใช่ครับ
ปกติสุข ในหมู่บ้านนะครับไม่งั้นจะทะเลาะกันเพราะว่าปัญหาเรื่องที่ว่าทุบรถกันบอกว่าไปจอดหน้าบ้านก็มีเกิดขึ้นขึ้นโรงขึ้นศาลนะครับปัญหาเกิดเยอะแยะแล้วก็บางครั้งเนี่ยถึงขั้น
ทั้งคู่นะครับครับผม ครับ บ่อยอะ
ชักปืนขึ้นมายิงกันเลยนะครับเพราะว่าทะเลาะกันเรื่องจอดรถหน้าบ้านเนี่ยครับเหตุเดือดร้อนรำคาญนี่บางทีจะบอกว่าเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆไม่ได้นะครับแต่
ครับผม ครับผม ครับผม
เพราะว่าบางครั้งเนี่ยถึงชีวิตกันนะครับผม
ครับผม
เราก็ต้องระวัดระวังนะครับอยู่ใกล้ๆกันก็ต้องถ้อยทีถ้อยอาศัยกันนะครับคือถ้า
มีน้ำใจต่อกันนะครับครับผม
ถ้าเพื่อนบ้านบอกว่าไม่ได้เราก็ต้องเคารพเขานะครับผมเราก็ต้องหาที่จอดรถของเราในเรื่องของการจอดรถนะครับเราก็ต้องระมัดระวังตรงนั้นนะครับ
ครับผม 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 ก็เดี๋ยวส่วนอุทธรณ์คดีเนี่ยเรามา
ครับ
ส่วนข้อเท็จจริงเนี่ย
ก็เดี๋ยวนะครับก็ข้อเท็จจริงเนี่ยเดี๋ยวไปว่ากันช่วงหน้านะครับว่าจะเป็นยังไงแล้วครับก็ถือว่าช่วงนี้ก็เปิดหัวไว้ก่อนนะครับ
ได้ครับ ได้ครับผมงั้นพักสักครู่เดียวครับ ครับก็กลับมาพบกับช่วงที่2ของรายการนะครับเดี๋ยวเราก็มาฟังอุทาหรณ์ที่พี่สุพูดเกริ่นไว้เมื่อกี้นะครับเกี่ยวกับเรื่องการจอดรถ ของเพื่อนบ้าน
ครับผม
ว่าจะเป็นที่มาที่ไปยังไงถึงได้ทะเลาะกันนะครับ
ครับผมเรื่องนี้ก็เป็นเหตุเดือดร้อนรำคาญอย่างหนึ่งนะครับในการที่
ครับผม
มีเพื่อนบ้านมาจอดอยู่ทุกวันทุกวันนะครับเราบางทีเรารีบรีบเร่งเร่งใช่ไหมครับ
ครับ จะเข้าจะออกมันก็ติดนะครับ
ใช่ครับ เวลาที่เรารีบเร่งเนี่ยบางทีเราก็ ออกไม่ได้เนี่ยมันก็เป็นปัญหาใช่ไหมครับเพราะว่า
ครับ
บางเกาใจเขาไม่ใส่ใจเราแล้วกันนะครับ
ใช่ครับ
บางท่านที่เขาอยู่ในบ้านเนี่ยเขารีบเร่งมีธุระด่วนไปรับพ่อไปรับแม่ไปรับลูกที่จะต้องทำงานเลิกเรียนอย่างเงี้ยแต่มีรถมาคาอยู่หน้าบ้านอย่างเงี้ย
ครับผม ใช่ ผมเห็นบางคนนี่ถึงขั้นติดป้ายเขียนเลยนะครับห้ามจอดขวางหน้าบ้าน
ใช่ครับไอ้นี่ก็คือเป็นปัญหาโลกแตก
ครับผม
โลกแตกที่บางทีก็รู้สึกว่าบอกแล้วว่าคุณอย่าวันกรุณาอย่ามาจอดหน้าบ้านบอกอย่างเดียวไม่พอก็เขียนป้ายติดด้วยกรุณาอย่าจอดรถหน้าบ้าน
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับ
ยังไม่พอยังทำนู่นนี่นั่นหลายหลายอย่างแต่
บางคนเอามาขวาง
สุดท้ายก็ยังมีมาจอดอยู่อย่างนี้นะครับแสดงว่า
ใช่ครับ
อาจจะเกิดโทสะได้นะครับอย่างใจเขาใส่ใจเรานะครับก็เราทำทุกอย่างแล้วแต่ก็ยังมีมาจอดเนี่ยใครที่มาจอด
ใช่ครับ ครับ
ก็ต้องนึกถึงใจเจ้าของบ้านบ้างนะครับก็อ่ยากจะให้คิดกันอย่างนี้นะครับที่พูดเรื่องนี้นะครับเพราะว่าปัญหาใช่ปัญหาเรื่องนี้มันเกิดขึ้นนะครับก็อยากจะ
ใช ใช่ ต่างคนต่างรีบจะออก ครับผม
ให้เข้าใจกันนะครับถ้าทีถ้าใส่กันก็จะทำให้เราอยู่กันอย่างมีความสุขได้เพราะว่าเราไม่ได้อยู่บ้านหลังเดียวเราอยู่บ้านติดกันแต่ถ้าคุณมีบ้านหลังเดียวไปอยู่ในชนบทอย่างเงี้ยกลางทุ่งเลย
ครับ ใช่ อันนั้นจะจอดตรงไหนจอดไปเลย
คุณขับรถเข้าไปในกลางทุ่งเลย
ครับ
คุณจะจอดตรงไหนก็ได้เพราะว่ากลางทุ่งเนี่ยจะไม่จะมีที่ใครหรือว่า คุณจะจอดไปเข้าในที่ใครเขาคงไม่ห้ามคุณหรอก
ใช่ครับ
เพราะว่ากรรมสิทธิ์ของใครก็ยังเป็นของคนนั้นอยู่นะครับคุณจะไปจอดนิดๆหน่อยๆเขาคงไม่ว่าเขาไม่รำคาญคุณแน่นอน
ครับผม มันกว้างมากครับ
ใช่แต่ว่าไอ้นี่คือพออยู่ใกล้กันติดกันเนี่ย ปัญหามันก็เกิดขึ้นได้นะครับเรื่องนี้ก็นำมาสู่เรื่องนี้นะครับว่า
ครับผม
มันเป็นอย่างไรนะครับ
ครับผม
ก็มาฟังข้อเท็จจริงกันนะครับว่าในเรื่องเนี้ย คือจริงๆแล้วมันก็ข้อเท็จจริงมันก็ไม่เยอะเท่าไหร่หรอกครับ
ครับ
แต่ว่าที่นำมาเล่าสู่กันฟังเพราะว่าเห็นว่ามันเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวนะครับผมแล้วก็เป็นเรื่องที่สามารถนำคดีมาสู่ศาลปกครองได้เช่นกันนะครับผมก็เป็นเรื่องคดีปกครองนั่นแหละครับ
ครับ ครับ
ก็ ก็เหมือนกับจะแนะนำท่านผู้ฟังทั้งหลายนี่ก็ให้ได้รับรู้ว่าเรื่องอย่างนี้ถ้าท่านหันหน้าไปพึ่งใครไม่ได้ไม่รู้ว่าจะไปทางไหนก็นึกถึงศาลปกครองนะครับเพราะว่าเรื่องนี้อาจจะเกี่ยวกับเจ้าหน้าที่ของรัฐการที่มีหน้าที่ในการดูแลเกี่ยวกับที่หรือทางสาธารณะหรือถนนสาธารณะหรือทางฟุตบาทนะครับผมหรือเหตุระงับเหตุเดือดร้อนรำคาญอย่างนี้ครับก็ในเมื่อเจ้าหน้าที่เขามีหน้าที่ดูแลและเขาไม่ดูแลเนี่ยก็เป็นเรื่องของการละเลยต่อหน้าที่นะครับพี่ต้นตา
ครับผม ใช่ครับ อืม ครับผม ครับผม
ก็อาจจะนำคดีมาสู่ศาลปกครองได้
ครับ
นี่ก็คือบอกเหมือนกับให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังไว้ว่าถ้าเกิดปัญหาอย่างเงี้ยก็อาจจะนำเรื่องนี้มาสู่ศาลปกครองได้ถ้าท่านเห็นว่าจะใช้สิทธิ์นะครับต่อศาลปกครองแต่ถ้าท่านบอกว่าจะใช้สิทธิ์ทางอื่นอย่างยกตัวอย่างเช่นอย่างศูนย์ดำรงธรรมอำเภอศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดก็เป็นสิทธิ์ของท่านอีกทางหนึ่งหรือท่านจะใช้สิทธิ์ในทางแจ้งความดำเนินคดีในเรื่องของพรบจราจรก็เป็นเรื่องของท่านอีกเรื่องหนึ่งนะครับผมแต่
ครับ
ในเรื่องกรณีเนี้ยคือเราพูดถึงคดีปกครองก็ ถือว่าเป็นเรื่องที่ท่านสามารถใช้สิทธิ์ในทางปกครองได้นะครับผม
เช่นกันนะครับ
ถือว่าเป็นทางเลือกอย่างหนึ่งของท่านนะครับผมก็
ครับผม
ข้อเท็จจริงก็ มีอยู่อย่างนี้นะครับเรื่องราวเป็นอย่างนี้นะครับผู้ฟ้องคดีเนี่ยได้รับความเดือดร้อนรำคาญจากการกระทำของนายโจและนายโทนะครับผมอันนี้มันชื่อสมมุตินะครับ
ชื่อคล้ายกันนะครับ
ชื่อสมมุตินะนายโจและโทนะโจและโทเพื่อนบ้านซึ่งอยู่บ้านใกล้เคียงกันโดยบุคคลทั้งสองและบริวารจงใจใช้และครอบครองถนนบริเวณหน้าบ้านของผู้ฟ้องคดีซึ่งผู้ฟ้องคดีเนี่ยใช้เป็นทางเข้าออกเป็นทางแยกร่วมโดยมีการนำรถยนต์รถจักรยานยนต์มาจอดล้างนำวัตถุต่างๆมาวางบนถนนทั้งเวลากลางวันและกลางคืนทำให้ผู้ฟ้องคดีเนี่ยเข้าออกจากบ้านไม่สะดวกมีการนำรถยนต์มาจอดปิดหน้าบ้านของผู้ฟ้องคดีนอกจากนี้ขณะจอดรถ
ครับผม
หรือออก รถจะเร่งเครื่องยนต์เสียงดังๆให้รู้ว่าเครื่องติด
อ๋อเบิ้ลเบิ้ลวุ้นวุ้น ครับผม
<laughs> มีกลิ่นและไอน้ำมัน เปิดเพลงเสียงดังทำให้ผู้ฟ้องคดีเสียสุขภาพจิตและสุขภาพร่างกายเป็นระยะเวลา1 ปี
อืม
จึงได้ร้องเรียนต่อผู้อำนวยการเขตเพื่อให้แก้ไขปัญหาดังกล่าว
ครับ
ผู้อำนวยการเขตแสดงว่าอยู่ในเขตกรุงเทพ
อืมครับผมใช่
นะ ในการเขตนะครับผมถ้าอยู่ต่างจังหวัดก็คงเป็นเทศบาล
ใช่เทศบาลอบต
ใช่ครับผม ข้อจริงต่อมานะครับแม้ว่าผู้อำนวยการเขตจะได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่ มาตรวจสอบและแก้ไขปัญหาแล้วแต่ผู้ฟ้องคดีเห็นว่าเจ้าของบ้านทั้งสองหลังเนี่ย ดังกล่าวเนี่ยยังปฏิบัติเช่นเดิมผู้ฟ้องคดีจึงฟ้องผู้อำนวยการเขตและกรุงเทพมหานครเป็นผู้ถูกฟ้องคดีที่1และที่2นะครับผมตามลำดับต่อศาลปกครองขอให้มีคำพิพากษาให้ผู้ถูกฟ้องคดีในปฏิบัติหน้าที่ตามพระราชบัญญัติรักษาความสะอาดและความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมืองพ.ศ.
อืมครับ
2535 และพระราชบัญญัติการสาธารณสุขพ.ศ. 2535 รวมทั้งให้ชดใช้ค่าสินไหมทดแทนวันละ500 บาท นับถัดจากวันฟ้องเป็นต้นไปจนกว่าผู้ถูกฟ้องคดีจะปฏิบัติหน้าที่ตามกฎหมายกำหนด
ครับ
นะครับผม ก็จะเห็นได้ว่า ข้อที่จริงเนี่ยก็มาจากเหตุเดือดร้อนรำคาญ ที่ทางผู้ อยู่ใกล้ๆบ้าน ทำก็คือจอดรถบ้างเปิดเพลงบ้าง
ครับ เพลงเสียงดังเบิ้ลรถ
เบิ้ลรถดังๆชอบไหม
ครับ
ชอบไหมคือ
ใครไม่ชอบแล้วมันเป็นมลพิษทั้งเสียงทั้งหลายๆอย่างนะครับ
ใช่ แต่คนที่ชอบมีนะ
อ๋อคนทำหรือเปล่าครับ
ใช่ <laughs> คนที่เขามีรถไง
<laughs> ใช่ใช่ครับ
คนที่เขามีรถเขาก็อาจจะ อยากทดสอบเครื่องว่าเครื่องมันแน่นไหมฟัง
อ่าครับ ครับเครื่องเสียงดังดีไหมอะไรเงี้ย
ใช่เปิดเพลงก็เครื่องเสียง เบสดีไหมหรือว่า
<laughs> ใช่ครับ
แจ๊สฟังแล้วม
ถึงใจหรือเปัล่า <laughs> ครับ
นถึงใจหรือเปล่าประมาณนั้นนะพี่ต้นตานะครับ
ครับ
คือคนที่ชอบก็คือคนที่ทำนั่นแหละครับแต่ว่าบางทีเราลืมนึกถึงคนที่อยู่ใกล้ๆกับเรานะครับเพราะว่าอยู่ในเขตกรุงเทพก็คืออยู่ในเขตของ
ครับ อืมครับ
ที่มีประชาชนไปอยู่ติดๆกันนะครับใช่อยู่แออัดครับเรานึกถึงใจเขานะครับผมนึกถึงใจเราใช่ไหมครับพี่ต้นตาลอย่างนี้ก็เลยเกิดปัญหาในการฟ้องคดีนี้มานะครับผมก็เลย
ใช่แออัดเลยนะครับพูด ครับ ครับ
เป็นเรื่องเป็นราวกันขึ้นมานะครับก็ในเมื่อความคิดเห็นไม่ตรงกันไม่ใช่การพนันนะครับแต่นี่คือปัญหาเกิดขึ้นนะครับผมความคิดเห็นไม่ตรงกันปัญหาเลยเกิดขึ้นนำมาสู่การฟ้องคดีนะครับผม
ไม่ตรงกัน <laughs> ใช่ใช่ครับ ครับผม ครับ ครับเพราะผู้ฟ้องคดีก็ไปร้องเรียนแล้วแต่ก็ยังไม่ได้รับการแก้ไขใช่ไหมครับ
ใช่ครับ จะเห็นไหมครับพี่ต้นตาลอย่างที่เมื่อกี้ผมก็ได้เกริ่นไปแล้วว่าเอ๊ะคดีนี้มัน นำมาสู่ศาลปกครองได้อย่างไร
ครับ
ก็ ทางผู้ฟ้องคดีเนี่ยเขาก็ได้ไปร้องที่ผู้อำนวยการเขต
อืมครับ
นะครับผมซึ่งผู้อำนวยการเขตเนี่ยก็ถือว่าเป็นเจ้าพนักงานท้องถิ่นนะครับผมจริงๆแล้วเจ้าพนักงานท้องถิ่นก็คือผู้ว่าราชการกรุงเทพ
ครับผม อืมครับ
ใช่ไหมครับในตามกฎหมายเนี่ยตามกฎหมายพรบการสาธารณสุขเนี่ย เจ้าพนักงานท้องถิ่นก็คือถ้าเป็นกรุงเทพก็เป็น ผู้ว่าราชการกรุงเทพสำหรับในกรุงเทพมหานครนะครับผมก็ ทำไมเป็นผู้อำนวยการเขตล่ะก็แสดงว่าผู้ว่าราชการกรุงเทพก็คงจะมอบอำนาจในส่วนนี้
อืมครับ
ให้ทาง ผู้อำนวยการเขตเป็นเจ้าพนักงานท้องถิ่นในการดูแลรักษาในแต่ละเขตของแต่ละในเขตกรุงเทพมหานครนะครับในการดูแล
ครับ ครับผม
ความเดือดร้อนเหตุเดือดร้อนรำคาญที่เกิดขึ้นนะครับผมก็ ไอ้ตรงเนี้ย เมื่อร้องไปที่ผู้อำนวยการเขตก็ถือว่าเป็นเจ้าพนักงานท้องถิ่นตาม
ครับ
พรบตามกฎหมายกำหนดว่างั้นนะครับ ดังนั้นก็ต้องไปดูว่ามีหน้าที่ตามที่กฎหมายกำหนดให้ต้องปฏิบัติหรือเปล่าก็ค
อืมื
อผู้อำนวยการเขตก็ต้องมีหน้าที่ในการระงับเหตุเดือดร้อนรำคาญหรือเปล่าตามพรบสาธารณสุขหรือมีหน้าที่ตามพรบรักษาความสะอาด และความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมืองพ.ศ. 2555 หรือเปล่าในการที่จะดูแลว่าเอ๊ะคุณไปจอดรถอยู่บน
อืมครับ
หน้าบ้านเนี่ยถือว่าเป็นถน
ใช่ใช่ครับ
นอยู่นะเป็นทางเท้าเป็นถนนอยู่นะ
ริมฟุตบาทใช่ไหม
ใช่มันมีฟุตบาทนะครับผมก็การที่ไปจอดรถ
ครับ
ไปทำอะไรอยู่บนหน้าบ้านเนี่ย ของคนอื่นเนี่ยหรือของตัวเองเนี่ยก็ถือว่า เป็นข้อห้ามไม่ให้กระทำหรือเปล่าก็คือตามกฎหมายหรือเปล่า
ครับ
ถ้ามีหน้าที่ ก็ผู้อำนวยการเขตก็ต้องทำก็คือต้องไป
ต้องไป
ดูแลไปจัดการตามอำนาจหน้าที่ที่กำหนดไว้
ครับ ครับ
นะครับผม จะมีหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูข้อกฎหมายกันช่วงหน้าสักนิดหน่อยนะครับก่อนที่จะไปฟังคำวินิจฉัยของศาลปกครองสูงสุดว่ากรณีนี้
ได้ครับ
ผู้อำนวยการเขตเนี่ยละเลยต่อหน้าที่หรือเปล่านะครับผม
ศาลจะเห็นว่ายังไงครับ
ใช่ครับ
ครับผมงั้นเดี๋ยวพักกันสักครู่เดียวครับ
ครับผม
ครับก็มาสู่ช่วงสุดท้ายของรายการนะครับพี่สุครับเดี๋ยวก็มาฟังพี่สุพูดถึงเกี่ยวข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องกันสักเล็กน้อยก่อนนะครับก่อนที่จะไปฟังว่าศาลจะว่ายังไงนะครับ
ครับ ครับผมก็ ข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องก็คือตามพรบรักษาความสะอาดและความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมืองพ.ศ. 2535 ครับกับอีกตัวหนึ่งก็คือพระราชบัญญัติการสาธารณสุขพ.ศ.
ครับผม
2535 นั่นแหละครับตามที่ได้เกริ่นไว้แล้วนะครับก็ทั้งสองตัวนี้ก็ถือว่าเป็นกฎหมายหลักในการที่จะดูว่า ทาง ผู้อำนวยการเขตก็คือกรุงเทพมหานครเนี่ยก็มีหน้าที่ในการเข้าไปดูแลหรือเปล่านะครับผมไอ้ตรงนี้ก็แต่สักนิดหนึ่งก็คือว่าในกรุงเทพ
ครับ
ก็คือผู้อำนวยการเขตหรือผู้ว่าราชการจังหวัดผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครก็เป็นเจ้าพนักงานท้องถิ่นแต่ถ้าเราถามว่าเอาแล้ว
ครับใช่ครับ
ไอ้ท้องถิ่นอื่นล่ะราชการท้องถิ่นอื่นอย่างเช่นเทศบาลอย่างเช่น
อบต
อบจ
ครับ
นี่แหละครับถ้าใครจะเป็นก็ต้องไปดูนะครับก็คือถ้าตามกฎหมายเนี่ยก็คือเจ้าพนักงานท้องถิ่นเนี่ยก็คือ
ครับ
ก็หมายความอย่างนี้ครับก็คือหมายความว่านะครับผม คือนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเนี่ยสำหรับในเขตองค์การบริหารส่วนจังหวัดอันนี้คือเป็นเจ้าพนักงานท้องถิ่นนะครับ นายกเทศมนตรีก็สำหรับในเทศบาลนะครับผม
อืมครับ
นายกองค์การบริหารส่วนตำบลสำหรับในเขตองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับผมผู้ว่าราชการกรุงเทพสำหรับในกรุงเทพมหานครนะครับผม
อืม ครับ
นายกเมืองพัทยาสำหรับในเขตเมืองพัทยานะครับผมผู้บริหารองค์กรปกครองท้องถิ่นอื่นสำหรับองค์กรปกครองท้องถิ่นนั้นๆ
อืมครับ
อันนี้คือตามกฎหมายก็แสดงว่าในกรุงเทพก็คือผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครแต่ว่าเหมือนที่บอกก็คือว่าถ้าเป็นท้องถิ่นอื่นก็คือเป็นไปตามที่กล่าวไปนะครับผมอันนี้ก็คือเป็นไปตามกฎหมายนะครับผม
ครับ ใช่ครับ ครับ
ทีนี้ ถ้าไปดูว่าเอ๊ะแล้วไปจอดรถหน้าบ้านเนี่ยอาจจะ มีส่วนอะไรที่เกี่ยวข้องกับที่กฎหมายพรบรักษาความสะอาดกำหนดไว้หรือเปล่านะก็เหลือไปดูมาตรา
ครับ
17 นะครับมาตรา 17 ก็คือตรงนี้คือห้ามไม่ให้ผู้ใดนะครับก็คือวงเล็บ2เนี่ยก็คือจอดหรือขับขี่รถยนต์หรือจักรยานยนต์นะหรือล้อเลื่อนนะครับบนทางเท้าเว้นแต่เป็นการ จอดหรือขับขี่เพื่อเข้าไปในอาคารหรือมีประกาศของเจ้าพนักงานจราจร ผ่อนผันให้จอดหรือขับขี่ได้นะครับผมแสดงว่าตรงนี้ก็
อืมก็ห้าม
ห้ามไม่ให้จอดใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วเจ้าพนักงานท้องถิ่นเขามีหน้าที่อย่างไรก็มีหน้าที่ดูแลสิครับใช่ไหมครับใช่ไหมครับก็คือใครจอดใครไปจอดก็แสดงเขาห้ามมาแล้ว
จัดการ <laughs> ครับ ใช่ครับ
ถ้าไปจอดก็ต้องไปดูแลว่าเอ๊ะตกลงเราลง จอดได้ไหมใช่ไหมครับผมก็ถ้าจอดไม่ได้ก็ไม่ได้ผลผันคุณจอดไม่ได้คุณไปจอดหน้าบ้านของคนอื่นซึ่งเป็นทางเท้าไอ้เป็นฟุตบาทเนี่ยถือว่า
ครับ ใช่
เป็นที่สาธารณะอยู่นะครับผมก็ต้องห้ามไปเตือนไปตักไปเตือนเขาครับผมตักเตือนมีหน้าที่ไหมก็มาดูมาตรา
ครับ ใช่ครับ
44 ตามพรบรักษาความสะอาดนะครับผม
ครับ
ก็คือนอกจากอำนาจที่ได้บัญญัติไว้แล้วเนี่ยครับให้เจ้าพนักงานท้องถิ่นและพนักงานเจ้าหน้าที่มีอำนาจ อย่างนี้นะครับของเล็บสางตักเตือน ผู้กระทำความผิด หรือสั่งให้ผู้กระทำความผิดแก้ไขหรือกำจัดความสกปรกหรือความไม่เป็นระเบียบหรือความไม่เรียบร้อยให้หมดสิ้นไปอันนี้ก็คือ พอเห็นว่าผิดเนี่ย
ใช่ ต้องไปตักเตือน
ก็มีหน้าที่จะต้องตักเตือน
ครับ
ให้ทำให้ถูกต้องนะครับนี่ก็คือแสดงว่ามีหน้าที่ตามพรบรักษาความสะอาด
ครับ ใช่ครับ
นะครับผมส่วนไปดูพรบการสาธารณสุขเนี่ยพศ 2535เนี่ย เจ้าพนักงานท้องถิ่นเนี่ยราชการส่วนท้องถิ่นกับ เจ้าพนักงานท้องถิ่นเนี่ยก็เหมือนกันเลยครับเหมือนกับพรบรักษาความสะอาดก็คือราชการส่วนท้องถิ่นก็เป็นองค์การบริหารส่วนจังหวัดเทศบาลองค์การบริหารส่วนตำบลกรุงเทพมหานครเมืองพัทยาและองค์กรของส่วนอื่นนะครับผมส่วนเจ้าพนักงานท้องถิ่นก็คือนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับสำหรับในเขตองค์การบริหารส่วนจังหวัดก็เหมือนกันนะครับตามที่ผมได้อ่านไปแล้วในพรบรักษาความสะอาดนะครับแต่ว่าเราไปดูว่าเอ้าแล้ว
ครับ
มีกฎหมายให้อำนาจในการแก้ไขเหตุร้อนรำคาญไหมนะครับผมก็มาตรา
ครับ
26 นะครับผมที่เกี่ยวข้องก็คือให้เจ้าพนักงานท้องถิ่นมีอำนาจในการห้ามผู้หนึ่งผู้ใดมิให้ก่อเหตุเดือดร้อนรำคาญ
อืมก็มีสิทธิ์
ในที่หรือทางสาธารณะนะครับ ตรงนี้นะครับใน สาธารณะหรือสถานที่เอกชนรวมทั้งระงับเหตุรำคาญนั้นด้วยนะครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นมาตรา 26 นะครับ
ให้อำนาจไว้ชัดเจนนะครับ
ที่ก็เป็นหน้าที่ของเจ้าพนักงานท้องถิ่น
ครับผม
ในการที่จะเข้าไปตรวจสอบแล้วก็เข้าไปปฏิบัติหน้าที่ให้ถูกต้องนะครับแก้ไขปัญหาที่เรารำคาญที่เกี่ยวที่เกิดขึ้นนะครับผม
ครับ ครับ
ก็มาดูข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องแล้วท่านผู้ฟังนะครับแล้วก็พี่ต้นตานะครับก็ฟังดูแล้วก็จะเห็นภาพ หรือยังครับว่าตกลง
ครับ
ทางผู้ฟ้องคดีที่ร้องเรียนไปยังผู้อำนวยการเขตผู้อำนวยการเขตเนี่ยเขามีอำนาจหน้าที่
ใช่ที่จะต้องไปจัดการ
จริงๆไหม ตามกฎหมายไหม
ครับผม
ถ้ามีหน้าที่เขาก็ต้องทำใช่ไหมครับใช่ไหมครับทีนี้ถ้าเขาทำแล้ว
ใช่ครับ
ทำจนถึงที่สุดแล้ว
ครับ
อย่างนี้เขายังละเลยต่อหน้าที่ไหม
เอ้ยน่าคิดนะครับใช่ใช่
พี่ ต่างคิดว่ายังไงท่านผู้ฟังครับ
ใช่เพราะแบบ ไปตักเตือนไปว่ากล่าวไปนู่นนั่นแล้วแต่ว่าคนนี้ก็ยังทำเหมือนเดิมอยู่
ใช่ ใช่ครับคือทำตลอดทำมาตลอดและทำถึงที่สุดตามที่กฎหมายให้อำนาจแล้วเนี่ย
ครับ ครับ
ก็คือว่ายังละเลยไหมแต่ว่า
อืม
กรณีละเลยเนี่ยก็ต้องถือว่าไม่ได้ทำเล็กๆน้อยๆหรือทำบ้างบางส่วนก็อาจจะล่าช้าใช่ไหมครับหรือไม่ได้ทำเลยก็คือละเลยใช่ไหมครับ
อืมครับ แบบ อืมครับ ครับ
ทำแล้วยังไม่เสร็จ ก็อาจจะละเลยอยู่แต่ว่าถ้าผ่านพ้นระยะเวลาไปก็อาจจะถือว่าทำบ้างแต่ไม่เสร็จก็อาจจะล่าช้าได้นะครับผม
ครับ อืมครับ
ก็เป็นเรื่องที่ต้องมาดูกันนะครับว่าเรื่องนี้แต่ว่าจริงๆแล้วไอ้เรื่องละเลยล่าช้าหรือเปล่าเนี่ยก็คือเดี๋ยวไปฟังคำพิพากษาของศาลของสุดดูนะครับผมแต่ประเด็นก็คือว่าไอ้
ครับผม
อย่างที่อยากจะพูดก็คือปัญหาเรื่องนี้
อืมครับ
ก็คือที่ไปจอดรถอยู่หน้าบ้านของเพื่อนบ้านเนี่ยอยากจะให้ จริงๆแล้วมันแก้ไขปัญหาง่ายนิดเดียวก็คือเราเอาใจเขามาใส่ใจเรานะครับอยู่ใกล้ๆกันนะครับ
<laughs> ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
ทุกคนก็เร่งรีบทุกคนก็มีหน้าที่กันทุกคนนะครับผม
ครับ
ก็อยากจะให้เข้าใจกัน
ครับ
มากกว่านั่นคือการทางแก้ที่ดีที่สุดนะครับผมการนำคดีมาสู่ศาลก็เป็นช่องทางหนึ่งนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วทางแก้ที่ดีที่สุดก็คือการเข้าใจกัน
ครับผม ครับ คุยกันดีกว่าครับครับ
คุยกันง่ายกว่านะครับเอานะครับก็ลองมาฟังนะครับเรื่อง นี้ว่าศาลปกครองสูงสุดจะวินิจฉัยว่าอย่างไรนะครับผม กรณีนี้เนี่ยครับศาลปกครองสูงสุดได้วินิจฉัย สรุปได้ว่าอย่างนี้ครับ เมื่อผู้อำนวยการเขตได้รับเรื่องร้องเรียนจากผู้ฟ้องคดีแล้วได้มอบให้เจ้าหน้าที่ร่วมกันไปตรวจสอบสถานที่โดยพบว่ามีการจอดรถบริเวณถนน ตรงข้ามบ้านของผู้ฟ้องคดีเจ้าหน้าที่จึงได้แนะนำการจอดรถให้กับเจ้าของรถยนต์เพื่อความสะดวกของผู้สัญจร
อืม
ที่ใช้ทางร่วมกันนะครับโดยให้จอดเป็นการชั่วคราวและให้จอดแนวขนานกับถนน ไม่ควรจอดแนวทะแยงเพื่อความสะดวกของผู้สัญจรร่วม รวมทั้งห้ามมิให้ตั้งวางสิ่งของหรือวัตถุใดๆบนถนนและล้างรถบนถนนโดยเด็ดขาดนะครับผม จึงเห็นได้ว่าผู้อำนวยการเขตได้ดำเนินการตามอำนาจหน้าที่โดยตักเตือนและแนะนำผู้กระทำความผิดหรือสั่งให้ผู้กระทำความผิดแก้ไข หรือขจัดความสกปรกหรือความไม่เป็นระเบียบเรียบร้อย ให้หมดไปตามมาตรา 16 แห่งพระราชบัญญัติการสาธารณสุขพ.ศ. 2535 และมาตรา 44 วงเล็บ 3 แห่งพรบการรักษาความสะอาดพ.ศ. 2535 นะครับผมนอกจากนั้นยังปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ได้ไปติดตามผลอย่างต่อเนื่อง
อืมครับ
นะครับดำเนินการตรวจตราและกวดขันเมื่อพบการกระทำความผิด ก็ได้มีการจับกุมและเปรียบเทียบปรับอันเป็นการดำเนินการ
อ๋อ
ตามหน้าที่ที่กฎหมายกำหนดไว้แล้วอีกทั้งยังได้มีหนังสือประสานแก้ไขเรื่องร้องทุกข์ดังกล่าวไปยังสถานีตำรวจเพื่อให้ดำเนินการกรณีการจอดรถบนบริเวณหน้าบ้านของผู้ฟ้องคดี และมีหนังสือแจ้งผลการดำเนินการกับผู้ฟ้องคดีพร้อมกับกำชับผู้กระทำความผิดมิให้กระทำอีกและกำชับเจ้าหน้าที่ของตนให้ตรวจตราอย่างต่อเนื่องต่อไปจึงถือว่าผู้อำนวยการเขตได้ปฏิบัติหน้าที่ ตามกฎหมายในการดำเนินการแก้ไขปัญหาตามข้อร้องเรียนของผู้ฟ้องคดีแล้วกรณีไม่เป็นการละเลยต่อหน้าที่ตามที่กฎหมายกำหนดให้ต้องปฏิบัติหรือปฏิบัติหน้าที่ดังกล่าวล่าช้าเกินสมควร และมิได้เป็นการกระทำละเมิดต่อผู้ฟ้องคดีนะครับผมศาลก็พิพากษายกฟ้องในเรื่องนี้นะครับผมก็เป็นคำพิพากษาของศาลปกครองสูงสุดที่อร.11/2563
อืมครับ
นะครับผมก็ถือว่า เป็นข้ออ้างอิง ใครจะศึกษาค้นคว้าก็จดไว้นะครับไปเสิร์ชหาดูได้ตามคำพิพากษาที่ว่านี่นะครับผมก็ถือว่า
ครับ
ศาลปกครองสุดก็เห็นว่าผู้อำนวยการเขตก็ได้ทำหน้าที่อย่างที่แล้วนะครับผม
ทำถึงที่สุดแล้ว
ก็ถือว่าเป็นอุทาหรณ์ที่ดีอย่างหนึ่งอีกเรื่องหนึ่งนะครับผม
<laughs> ครับผม ครับ
นะครับผมเกี่ยวกับเจ้าหน้าที่ของรัฐแล้วก็ผู้ที่อยู่ใกล้บ้านกันนะครับผม
ใช่ครับก็มีน้ำใจกันดีกว่านะครับดีกว่าทะเลาะกันแล้วก็นำคดีมาสู่ศาลแบบนี้นะครับ
ครับ ครับผม
ก็สำหรับอุทาหรณ์คดีวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่สุเช่นเคยครับที่นำมาเล่าให้พวกเราได้ฟังถือว่าสนุกเลยแล้วก็ใกล้ตัวพวกเรามากทีเดียวและ
ครับผม วันนี้เวลาหมดแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับวันนี้เวลาหมดเวลาลงแล้วครับก็ต้องพบกันใหม่อาทิตย์หน้านะครับและต้องขอขอบคุณสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ด้วยนะครับที่เอื้อเฟื้อเวลาให้กับพวกเราสองคนได้มาจัดรายการในวันนี้สำหรับวันนี้เราสองคนต้องขอตัวลากันไปก่อนพบกันใหม่อาทิตย์หน้านะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ